กูรูนักลงทุนชื่อดังนะครับ ตอนนี้เนี่ยออกมาบอกว่าเงินสดคือการลงทุนที่เลวร้ายที่สุดเลยนะครับ พร้อมเตือนสหรัฐด้วยว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งนะฮะ แล้วเงินเนี่ยอาจจะเสื่อมค่าอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นและบิตคอยน์ยังไปอยู่ไหมคิมเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปมาจากมุมมองของคนคนหนึ่งนะชื่อคุณเรดิโอนะครับซึ่งใครหลายคนเนี่ยเอาจริงๆก็เพิ่งได้เห็นหน้าเขาไปนะเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับเขาได้พูดให้กับทาง Market Watch นะครับที่เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยคือทางเลือกในการลงทุนทองคำของคนรุ่นใหม่นะครับหรือว่าเป็นทองคำทางเลือกนั่นเองนะฮะมาวันนี้เรเอาอีกแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์กับทาง Yahoo Finance นะครับบอกว่า cash หรือว่าเงินสดเนี่ยคือการลงทุนที่แย่ที่เลวร้ายที่สุดเลยครับซึ่งหากใครได้ติดตามเรนะครับเกก็มีมุมมองเรื่องของ cash is trash หรือว่าเงินสดคือขยะมาตลอดอยู่แล้วให้ซื้อทรัพย์สินที่แข็งแกร่งอย่างเช่นตัวทองคำอะไรแบบนี้ครับในบทความนี้เรได้ลงลึกมากกว่านั้นนะครับมากกว่าที่จะแบบว่า cash คือขยะเงินเฟ้ออะไรก็ตามแต่ลงลึกไปถึงเรื่องของ politics เรื่องการเมืองเรื่องของความเหลื่อมล้ำในสหรัฐอเมริกาและเขามองว่าทางอเมริกาเนี่ยจะเป็น cycle นะครับหรือว่าจากรอบท้ายๆแล้วครับมีโอกาสที่จะล่มหรือว่าถดถอยหรือกลายเป็นเบอร์รองต่อไปได้ครับเดี๋ยวเอาทีละประเด็นก่อนนะครับประเด็นแรกที่เขากังวลเนี่ยนั่นคือเรื่องของ inflation หรือว่าการเกิดเงินเฟ้อนั่นเองครับสมมติว่าเรื่องอันนี้เนี่ยหลายคนก็ได้ยินมาบ่อยแล้วแหละนะครับว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อเดี๋ยวเงินจะเสื่อมค่าต่างๆนานานะครับแต่เลยเนี่ยได้ลงลึกลงไปครับว่าที่เกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันคือเกิดจากว่าวัฏจักรของอเมริกาเนี่ยเข้าสู่ท้ายๆแล้วนะครับทำไมเรถึงบอกว่าเข้าสู่ท้ายๆครับคืออย่างแรกในปริมาณหนี้ที่เติบโตสูงขึ้นนะครับรายรับนะฮะหรือรายได้ของประเทศเงินที่เข้ามาเนี่ยนะครับน้อยกว่ารายจ่ายทำให้หนี้เนี่ยยิ่งเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งหากมองในมุมนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเราเปรียบประเทศเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับเรามีรายได้ที่น้อยกว่ารายจ่ายถูกไหมฮะมีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายไปเรื่อยๆนี่ครับถามว่าสิ่งที่เป็นผลลัพธ์จากการขาดทุนนั้นเกิดที่อะไรครับก็คือเกิดที่ปริมาณหนี้ที่เติบโตขึ้นนั่นเองหมายความว่าวันนี้เนี่ยครับอเมริกาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้หนี้เก่าได้ด้วยซ้ำแถมนะครับแถมนะครับยังต้องสร้างหนี้ใหม่ไปเรื่อยๆด้วยครับคือเรเนี่ยมองไปถึงวัฏจักรหรือ cycle ในรอบ ห้าพัน ปีนะครับว่าการที่รัฐใดรัฐหนึ่งประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยจะล้มเนี่ยนะครับมันมีสัญญาณของมันอยู่ตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยดูเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเรื่องของปัญหาของความเหลื่อมล้ำนะฮะการพิมพ์เงินมากนะครับการที่รัฐเป็นหนี้ขาดดุลโดยตลอดครับซึ่งหากดูตัวเลขเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีไปแล้วนะครับและถามว่าเงินเฟ้อมันส่งผลกระทบอะไรต่อรัฐต่อประชาชนนะครับเรย์บอกว่าปกติเนี่ยคนรวยเนี่ยเขาก็มีทรัพย์สินที่ค่อนข้างเยอะนะครับการที่เกิดเงินเฟ้อต่างๆนานาเนี่ยมันผลักดันทำให้ทรัพย์สินของพวกเขาเติบโตขึ้นหรือราคาแพงขึ้นแพงขึ้นแปลว่าเขายังรักษาเวลจากความมั่งคั่งได้ต่อให้เกิดเงินเฟ้อก็ตามนะครับแต่คนส่วนใหญ่หรือประชาชนเนี่ยนะครับไม่ได้มีทรัพย์สินมากนักนะฮะต้องดำรงชีพผ่านพวก ต้นทุนหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำอะไรแบบนี้เท่านี้เงินเฟ้อต่างๆนะสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับข้าวอาหารน้ำมันแก๊สต่างๆมันผลักดันให้สูงขึ้นสูงขึ้นค่าเช่าต่างๆสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะครับหมายความว่าวันนี้นะครับผู้คนเนี่ยจะอยู่ได้นะครับเพียงแค่ใช้ชีวิตไปวันๆแค่เอารายได้เนี่ยนะมาเป็นรายจ่ายก็แทบจะหมดแล้วนะครับจนไม่เหลือที่จะสะสมความมั่งคั่งหรือสร้างเวลต่อต่อไปได้ครับถ้าหากพวกเขายังไม่มีความมั่งคั่งนะครับไม่มีความมั่นคงในการเก็บรักษาเงินหรือมีเงินที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะคิดภาพไกลๆหรือจะวางแผนระยะยาวเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะเขาต้องกระเจียดกระเบียดกระเสียดทุกๆวันให้อยู่รอดไปวันๆอะไรแบบนี้นะครับและเรื่องเงินเฟ้อเหล่านี้เนี่ยมันก็จะผลักดันให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนั่นเองนะครับคุณเรเนี่ยบอกเอาไว้เลยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะถ้าจะมีการเลือกตั้งนะครับคุณจะเห็นการฉีกนะฮะหรือการขั้วการเมืองที่แบบค่อนข้างสุดโต่งทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดมากขึ้นครับซึ่งในอดีตเนี่ยปัญหาความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็เกิดสงครามกลางเมืองต่างๆนานามากมายซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นลักษณะของประเทศที่แบบว่าอยู่ในช่วงท้ายๆแล้วกันนะเลยเขาพูดมาแบบนั้นนะครับและนอกเหนือจากประเด็นที่เรพูดถึง cycle ของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยหรือว่าการเกิดเงินเฟ้อเกิดที่เงินเสื่อมค่าหรือเสียค่าความเหลื่อมล้ำทางการเมืองอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับเรได้พูดถึงเหรียญตัวหนึ่งด้วยที่แบบไม่เคยพูดมาก่อนเลยนี่ได้ยินเป็นครั้งแรกนั่นคือตัว Ethereum นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เรพูดถึง Bitcoin ถึงแม้ว่าเป็นเทคโนโลยีเป็นเหรียญที่ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าเกิดมาเป็นสิบปีเนี่ยนะครับไม่เคยแม้แต่ทั้งถูกแฮ็กแต่แม้แต่ครั้งเดียวเลยครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่พูดถึง Ethereum นะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยมันก็น่าลงทุนและเขาเองเนี่ยก็ถือ Ethereum อยู่บ้างด้วยนะครับซึ่งเช่นเคยนะครับเขาได้ออกตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านคริปโตอะไรอย่างนั้นนะครับแต่การที่เรออกมาพูดถึงตัวเหรียญ Ethereum เนี่ยก็คงต้องศึกษาอะไรบ้างแหละนะครับเขาบอก Ethereum เป็นทรัพย์สินตัวหนึ่งนะที่มีหรือเห็น productivity นะครับหรือว่าการใช้งาน use case ต่างๆนานาของมันครับซึ่งหากเทียบจริง บี ที ซี กับตัว Ethereum เนี่ยนะครับมันก็จะมีภาพที่ค่อนข้างต่างกันนะใช้มุมมองต่างกันอย่างที่เราเคยคุยกันว่าทางสถาบันการลงทุนหรือนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยนะครับมองบวกกับ Ethereum มากกว่าอาจจะแปลว่ามันมองได้ง่ายกว่าก็ได้เพราะว่ามันมี productivity มันมีที่มารายได้มันสามารถวัดพื้นฐานของมันได้ง่ายกว่าทาง Bitcoin แล้วกันครับซึ่งเรยังเสริมด้วยนะครับว่านอกจากเรื่องของ productivity เนี่ยที่มันเติบโตขึ้นแล้วมี use case การใช้จริงๆเนี่ยนะครับ adopt adoption rate เนี่ยว่าการแพร่กระจายให้คนมาใช้งานเนี่ยยังเติบโตได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนั้นเออตัวนี้จะเป็นที่น่าจับตาสำหรับเรครับซึ่งถ้าให้ recap ภาพรวมหรือมุมมองที่เรมองนะครับเขามองว่าโอเคสหรัฐหรือเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นการลงทุนที่ย่ำแย่สุดนะครับแต่เขาว่าการลงทุนที่ย่ำแย่สุดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ที่แย่ไปเป็นขยะนะมันก็ลงทุนได้หรือถือได้แต่ว่าด้วยทิศทางอนาคตเนี่ยนะครับมันดูจะเป็นการเสื่อมค่าหรือเงินเฟ้อต่อไปเรื่อยๆนะครับพร้อมทั้งกังวลเรื่องของประเทศสหรัฐเองก็ตามนะฮะและต่อจากนั้นเนี่ยเขาได้พูดถึงทรัพย์สินดิจิตอลนะครับเช่น Bitcoin ก่อนหน้านี้นะครับมีที่จะดู ดีมากขึ้นนะตั้งแต่เมื่อก่อนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันอาจจะแย่อาจจะมีปัญหามีประเด็นอะไร ตอนหลังก็บอกว่าฉันถือไว้สักส่วนหนึ่งนะครับถัดมาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันเป็นทองคำของคนรุ่นใหม่นะแล้ววันนี้เนี่ยพูดถึง Ethereum นะครับผมจะบอกเลยว่าเรเนี่ยคุณเริ่มถลำเข้าไปในโลก digital asset พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าเออโอเคทรัพย์สินดิจิตอลเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้ที่มา hedging ความเสี่ยงนะครับหรือว่ามากระจายความเสี่ยงได้เพราะในมุมของเรเนี่ยเขาเชื่อเรื่องของการ diversify นะครับหรือว่าการกระจายความเสี่ยงเองให้ถือทรัพย์สินต่างๆนานาหลายประเทศทั่วโลกให้ถือกระจายกระจายกันนะครับเพราะว่าทรัพย์สินได้พังทรัพย์สินนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาหรือได้อานิสงส์ขึ้นมาดังนั้นการถือ Bitcoin หรือ Ethereum ของเขาเนี่ยก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจให้กับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่แบบว่าอยากกระจายความเสี่ยงในแบบเรก็ตามครับซึ่งมุมมองของเรเนี่ยค่อนข้างจะ conservative เนาะก็มีการกระจายไปมาๆนะครับแต่ว่ามีกูรูหลายคนและกันเช่นคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะฮะเคยตอนนี้คุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็เป็น Bitcoiner นะครับบิตคอยคนหนึ่งเลย Bitcoin maxi นะเรียกว่าไม่เอาเหรียญอื่นเลยนะครับเขาเคยได้โพสต์ใน Twitter บอกว่า Hyper Inflation หรือว่าการเกิดเงินเฟ้อขั้นรุนแรงเนี่ยจะเกิดเร็วๆนี้นะครับใน ยู เอส นะครับสำหรับผมโอ้โห hype มากๆ แล้วก็ค่อนข้าง aggressive มากๆเลยนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าล่าสุดเนี่ยครับแจ็คดอร์ซี่เนี่ยเอาอีกแล้วนะฮะ ได้ออกมาบอกว่า Bitcoin จะมาแทนที่เงินดอลลาร์เลยนะครับ โอ้โห โคตร hype เลยนะฮะ Bitcoin จะมาแทนที่เงินดอลลาร์นะครับหลายคนฟังแล้วจะขัดหูนะว่าแบบฟังแล้วหงุดหงิดขัดหูอะไรแบบนี้นี่นะครับ แต่ว่าก็เป็นมุมมองของคุณแจ็คดอร์ซี่แล้วกันครับ ซึ่งหากมองสองภาพนี้นะครับสองท่านนี้ก็จะเห็นภาพว่าเขาเนี่ยมีมุมมองเรื่องเงินเฟ้อค่อนข้างคล้ายกันโอเคหลายคนก็มองเงินเฟ้อแต่ว่าแจ็คเนี่ยมองว่าบิตคอยเนี่ยนะครับแข็งและจะมาแทนที่เลยนะครับเพราะว่าเขาต้องเห็นอะไรบางอย่างแหละนะฮะและล่าสุดครับคุณไมเคิลเซเลอร์นะครับก็มีมุมมองในกับเรื่องของ hyper เรื่องของ inflation เหมือนกัน และคิดว่าบิตคอยจะมาเก็บรักษาความมั่งคั่งเนี่ยได้ดีกว่าทองคำด้วยนะครับและแถมทำอะไรเป็นหลักประกันได้หลายอย่างนะซึ่งหลังๆแกออกมาบอกว่าบิตคอยมันเป็นหลักประกันได้ปล่อยกู้ได้นะให้คนหลายคนที่มีบิตคอยเนี่ยเอ้ยคุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห้งเหี่ยวถือไปจนวันเหี่ยวเฉาแห้งตายนะครับมันปล่อยกู้ได้มันทำ lending เอาดอกเบี้ยเข้ามาได้นะครับซึ่งไมเคิลเซเลอร์เนี่ยเคยบอกนะครับถึงเรื่องของ inflation ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีเงินจำนวนมากทั่วโลกนะครับที่กำลังถูกเงินเฟ้อกัดกินเปรียบเสมือนภูเขาน้ำแข็งที่รอวันละลายนะครับดังนั้นเนี่ยแทนที่เราจะพยายามจะรักษาภูเขาน้ำแข็งนั้น แต่คุณควรจะหาที่เก็บพลังงานที่ดีอย่างเช่นบิตคอยในการรักษาความมั่งคั่งด้วยนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับวันนี้เนี่ยบิตคอยหรือว่าคริปโตตัวอื่นเนี่ยก็ถือว่าราคาเติบโตดีดดิ้งสูงเลยนะครับบิตคอยเนี่ยขึ้นไปเกือบ สี่หมื่นเก้าพัน เหรียญล้านนะครับโตมาประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง วันนะครับ Ethereum เนี่ยโตไปประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอด้า สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลยฮะ ซึ่งหลายคนคิดว่าผมจะแซว เอด้า ใช่ไหมครับ แต่คิดผิดนะครับ ผมไม่ได้แซวแต่อย่างใดนะครับ โอเค แล้วคุณคิดว่า Bitcoin จะไปต่อได้ไหม จะเป็นหลุมหลบภัยได้อย่างที่ Michael Saylor หรือ Jack Dorsey ว่าหรือเปล่านะครับ ถ้า hardcore Jack Dorsey บอก Bitcoin จะมาแทนเงินดอลลาร์เลย นี่ถือว่า hardcore สุดโต่งไปเลยนะฮะ ถ้าถอยมาหน่อยเช่น Michael Saylor บอกว่า Bitcoin จะมาแทนทองคำนะโอเค เป็นที่เก็บสะสมพลังงานความมั่งคั่งทางการเงินนะก็อาจเป็นตัวเลือกในการหลบภัย inflation นะครับ หรือว่าไม่ hardcore มากนะครับ ดูแบบผิวๆนะ เหมือน Ray Dalio เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะทั้ง Bitcoin ทั้ง Ethereum นี่นะครับกระจายความเสี่ยงอย่างเล็กน้อยนะครับถือว่าพอร์ตเนี่ยไม่กระทบอย่างรักษา wealth ได้ และคุณเป็นนักลงทุนแบบไหน hardcore แจ็คดอร์ซี่นะครับถือว่าเก็บรักษาความมั่งคั่งไมเคิลเซเลอร์นะฮะแล้วก็เป็นเรย์ครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อกระจายความเสี่ยงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้พูดถึงบทสัมภาษณ์หนึ่งของเรดิโอที่เป็นกูรู hedge fund ชื่อดังนะครับ Bridgewater ที่มีความมั่งคั่งกว่าประมาณ สี่สิบเจ็ด ของโลกใบนี้เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้พูดถึง Bitcoin ว่าฉันถือ Bitcoin นะฮะแล้วก็ Bitcoin คือทองคำทางเลือกนะครับแล้ววันนี้ครับถือ Ethereum ด้วยนะฮะเรนี่คุณก็เล่นใหญ่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาแสดงความมุมมองเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับเรื่องของปริมาณหนี้ที่เติบโตมากมายนะครับการพิมพ์เงินที่เติบโตสูงขึ้นนะครับผลักดันให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับทางด้านประชาชนแล้วก็เรื่องของการเมืองด้วยนะครับเขาบอกเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะแบ่งขั้วการเมืองชัดเจนขึ้นซ้ายก็ซ้ายสุดขวาก็ขวาสุดแล้วจะเริ่มแบบไม่ยอมแพ้ไม่ยอมกันนะครับพอเริ่มเกิดความขัดแย้งเนี่ยอาจจะเกิดนำซึ่งถึงสงครามกลางเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตก็เป็นไปได้ครับและเขาเองก็เชื่อด้วยครับว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งก่อนนี้เขาได้พูดถึงทองคำเขาก็ถือทองคำอยู่เป็นส่วนส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ให้แบบส่วนใหญ่นะก็คือมัน เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดในพอร์ตของเขาอะนะครับซึ่งในมุมของเงินเฟ้อหลายคนก็มีทิศทางในการเก็บความมั่งคั่งต่างกันคุณเรก็จะกระจายความเสี่ยงเป็นทองคำบ้างเป็นบิตคอยน์เป็น Ethereum ก็แล้วแต่เขาอะนะครับส่วนคุณไมเคิลเซลเลอร์เนี่ยก็บอกว่าบิตคอยน์จะมาแทนทองคำนะครับก็คือเป็นทรัพย์สินที่ hedging เงินเฟ้อนะครับแล้วก็จะมีเงินเนี่ยไหลเข้ามาในนี้มากขึ้นส่วนสุดท้ายคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยบอกเลยว่าบิตคอยน์จะมาแทนดอลลาร์นะครับโอ้โหไมเคิลเซลเลอร์บอกแทนทองคำแจ็คดอร์ซี่บอกแทนดอลลาร์เลยเอากันไปนั่นเลยนะครับซึ่งคุณว่ายังไงล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้ข้างล่างนี้เลยเป็นแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะก็จะมีเรื่องของ DeFi Crypto Bitcoin Ethereum แล้วก็ทองคำภาพรวมมาโครต่างๆนะครับจาก research ดังระดับโลกครับขอบคุณทุกคนนะระหว่างเจอคุณในห้องเรียนวงในด้วยนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.